ขึ้นต้นด้วยเกมลงท้ายด้วยฮานะคะ เริ่มค่ะ
เกมวาไรตี้
ตีประจำ
จำปี
ปีหน้า หน้า สนุกฮาเฮฮา
เอ๊ะ เอ๊ะ
ได้ไหมได้ไหม
หน้าฮาก็ได้แล้วหน้าฮา
จบแล้วนี่
อีกสักนิดนึงเดี๋ยวไม่มีตัด
ปีหน้า หน้าสนุกเฮฮา เอ้าอ๋อเอาหน้าสนุกเฉยๆ ปีหน้า หน้าฮาหน้าฮา เอ้ยไม่ใช่เหรอสรุป อ๋อเดี๋ยวคลิปมันสั้น ปีโป้แล้วกัน แล้วโป้ยังไงอะโป้สามแยก แยกรัชดา
ดารา
ลาหู
ลาหู หูดับ ดับดับก็ฮา
จบแล้วดับฮาไง
โอฮาครับพี่
ดับฮา จุดประสงค์คืออะไรยังไง
ความงงนี่แหละพี่
จบแล้วเหรอ